ดีค่ะน้ำพาลุย channel ค่ะ FC ทุกท่าน พี่น้องมื้อนี้มาเยี่ยมสวนคุณยายทองกับแม่อุ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเยี่ยมสวนเกษตรคุณแม่ สองพี่น้องนะคะ พี่น้องเนาะ พี่น้ำสิพาเบิ่งบริเวณรอบด้านมื้อนี้ว่าสวนเกษตรคุณแม่เฮาเหลือหยังแด่เนาะพี่น้อง
เขาใส่เคียงหั่นละใส่เคียงตัดขวดขวดละ
ไปพี่น้อง
บาดนี้เคียง
สวนเกษตรของคุณยาย แหงคักแหงแน่เนาะแม่เอ้ย
คักอีหลี แหงทั้งฮ้อนเนาะทั้งลมพร้อม
โอ้ยโพดโพด กินข้าวแซ่บบ่ฮ้อน มันไข่ก็จะกี่อยู่บ่จะกี่ฮ้อนหลายเนาะแต่ว่าขันตกกับไข่เนาะแม่
ฝนตกมานี่ล่ะเอาจังไข่แน่
แต่ขันล่มล่มนั่นเนาะเป็นตาย้านเนาะ
เออโอ้ยล่มกะว่าล่มอยู่ดอกฟ้านะ
จ้าทั้งร่มทั้งไฟ
เหลี่ยมบึ้มซะลูกโอ้ย
ตัวพวกหนูว่าโอ้
บักเขียมันพ่วมโอ้บักเขียมันพ่วมป้งผุนป้งไปแล้วอื้อตื้ออยู่พุ่น
จ้า มันพี่น้องนั่นสิพายางรอบงสวนบักเขือของคุณยายพี่น้อง มาอยู่สวนแม่ทองกับแม่อุ่นเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะเขตบ้านน้องโอนค่ะพี่น้อง ตำบลเชียงพินเนาะค่ะ อำเภอเมืองอุดรเนาะพี่น้องเนาะอยู่นำให้เบิ่งสวนบริเวณบ่ได้มาหาสองยายโดนเลยได้พี่น้องไปทั้งไกลคัก มื้อนี้ก็ได้โอกาสก็แวะมา ฝนมันตกมื้อเช้าลิ่นๆแม่มาสออกมาแต่เช้าก็บ่ได้ออก
อืม เออ
สวัสดีตอนแรงๆนะคะ FC ทุกท่านเนาะ อันนี้คือบริเวณสวนนะคะ มาเยี่ยมเยียน คุณแม่อุ่นกับแม่ทองคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บักพริกนั่นก็มันได้แล้วบ่แม่บักพริกนะฮะ
เริ่มแล้ว
เนาะป้าหนูบ่ได้มาเป็นเดือนเลยเด้อแม่เนาะ
เออเออ
เป็นเดือนเลยเนาะ พี่น้องไปเบิ่งแม่เราปลูกขึ้นมาใหม่แล้วเด้ซุ่มที่เฮาทายตอนนั้น มันไปหมดแล้วพี่น้อง อันนี้ขึ้นมาใหม่แล้วตอนนี้ สองเท่าพี่น้อง พี่กับน้องเฮ็ดสวนพี่น้องไผพามาทางนี้มาอุดหนุนคุณยายนี่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิแม่นเป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งคุณยายเพิ่ง หว่านลงเนาะพี่น้องเนาะต้องรอการเจริญเติบโตนะคะ อันนี้สิเป็นบักเขือเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบักเขือนะคะมื้อนี้ก็แวะมาอุดหนุนคุณยายเช่นเคยค่ะ พี่น้องเนาะ บักเขือคืองามคักแท้เนาะ โอ้ยถ้าเป็นพ่อน้ำพ่อปุ๋ยแห้งสิดกคักเนาะนี่ตะนี่กระดกอยู่เนาะ พี่น้องมึงบักเขือคุณแม่เรา เป็นหมากแล้วพี่น้อง สวนบักเขือคุณแม่อุ่นแม่ทองเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เขตบ้านน้องโอนนะคะ พี่น้องตอนนี้เนาะนำผ้ามาทายสวนสองพี่น้องนะคะ พี่น้องเนาะ สองพี่น้องสองยายเนาะพี่น้อง บักพริกบ่หยังทั้งพุ่นก็เริ่มแก่แล้วเนาะค่ะต้นบักพริกก็ได้บักหุ่งก็เริ่ม ว่ายแล้วพี่น้องมันถิ่มช่วงหนึงเนาะค่ะมันร้อนหลายเนาะ วันนี้เราก็สิเริ่มปลูกใหม่พี่น้องเดี๋ยวนำสิพาไปทายสวนบักเขียบนะคะ พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ มาทายสวนคุณแม่เช่นเคยเนาะพี่น้องพารอเบิ่งบริเวณสวนนะคะ พี่น้องเนาะ
อูเด้ยหมวกแก้วมาหาอีน้ำน้ำแน่ ไปต่อยอยู่สวนลุมเมื่อวานนี่
เก็บบักเขือติบัดนี้แม่ บัดนี้เสียวผักอีหยังลงแน่นี่แม่ผักซี่บ่เฮาอีหยังเนี่ย
โอ้ยว่านผักกวางตุ้งมันเกิดแล้วเจ้าของเพิ่นไปก้นว่ามันบ่นานเกิดมันดินแห้งมันแห้งเนาะในแห้งเนาะ
จ้า
มาไปฟื้นกันขึ้นตัวสิว่านไม้ตัวบัดนี้
วานใหม่บัดติวานบ่เกิดได้ขุดเบิ่งบัดติ
เออขุดขึ้นโอ้ยขาอากลากยังบ่เช้ามาซั่นว่า
โอ้
มันก็บ่ทันขึ้นแล้วมันในแห้งเนาะซั่นดอก
จ้า เก็บบักเขือ แห้งมีพ่อสู้ได้ก็สู้ไปแม่ ชีวิต ดิ้นรน พี่น้องเบิ่งยายเก็บบักเขือนะคะ งอมงอม เฒ่าไปได้ก็พากันอยู่กันเศร้าพี่น้อง เฒ่าไปได้ก็เฮ็ดเมียไปได้ก็เฮ็ด น้ำสิแห้งนี่จ้าก็ยังเฮ็ดที่เก่าจ้ะ <laughs> แห้งไปแล้วสาหนึ่งเหลือสองสาเนาะแม่เนาะป้ากระบัวบ่อนอยู่ปัวปัวอยู่ป่าก็ได้แม่ พี่น้องยายพาเมืองยายเก็บบักเขือพี่น้องเนาะ คุณยายสู้ชีวิตพี่น้องอันนี้อีแม่ท้องเด้อพี่น้องเนาะอีแม่อุ่นอยู่ฟังผลพี่น้อง พี่กับน้อง อยู่ผักสวนครัว จะภูมิใจได้แม่เนาะเฮามีที่ดินเฮามีนาเฮาเฮ็ดกินเนาะแม่
อืม
เฮ็ดจังซี่เฮาภูมิใจเนาะแม่เนาะได้หน่อยได้หลายเฮาก็นำผักนำแรง
อืมแม่นอยู่เฮ็ดพอได้อยู่ได้กิน
แม่ ต้นทุนชีวิตแต่ละคนความคิดบ่คือกันเนาะแม่
อืม
ว่าพุ่นว่าแต่ละคนว่ามันคิดบ่คือกัน แต่นั่งถาเงินจักมันสิมาหาเฮายามใดแล้วเงินแล่นใส่เงินอยู่แล้วมันสิได้อยู่ได้กิน
อันนี้ก็ดินเฮลเองแล้ว
จ้า พี่น้องบักเขือจ้าพี่น้องยายเราปลูกบักเขือ จักหน่อยบักเขือหมดแล้วก็สิแม่นผักซุมอื่นขึ้นมาพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาโดนแล้วเด้หญ้าขึ้นหมดทั้งข้างเพมาแตะกี้บักพริกมันยังก็เต็มหมดเนาะ
เออ
มาแบบนี้แห้งแล้งหมดแล้วพี่น้อง โอ้ยยังว่าบ่ได้มาเป็นเดือนแล้วเด้อหาเฒ่าสองเฒ่าว่า มื้อนี้สิแวะไปเบิ่งก่อนนะซั่นเนาะว่า ค่ะพี่น้องอันนี้คือบริเวณรอบด้านสาของคุณยายเนาะพี่น้องเนาะที่น้ำเคยได้มาถ่ายเบิ่งตั้งแต่ เดือนที่แล้วพุ่นเนาะพี่น้องตอนนี้น้ำก็ลดลงหลายแห่งหมดแล้วพี่น้อง ก็มาใส่สระนี่แล้วนะคะพี่น้องเนาะ ถ้าอยู่แล้วมีน้ำหลายสระเนาะพี่น้องสระนี่ก็ใสติ่งดิ่งอยู่ค่ะพี่น้องเนาะ ไปค่ะน้ำพาไปเบิ่งสวนบักเขียบนะคะ หรือไปเบิ่งต้นน้อยหนานั่นเองเนาะ FC ทุกท่านเนาะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณขอบสระของสองยายนะคะสองพี่น้องเด้อพี่น้อง คุณนะ อยู่ไฮอยู่หน้านะคะทั้งคนก็เป็นสวนบักเขียบนะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นสวนเกษตรของคุณยายนะคะข้างล่างน่ะก็ปลูกเขาแล้วพี่น้องเนาะ หยอดเขาหยอดหยังแล้วพี่น้อง โอ้ยบริเวณรอบด้านเนาะพี่น้องเนาะ แวะมาเบิ่งสองยายพี่น้อง น้ำมาสมัครแต่เราฝนมันก็ตกก็มาบ่ได้เนาะพี่น้องฝนคอยแล้วก็เลยเป็นแดดอ่อนๆบ่ายๆแรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ตาหาวดึบๆคือฝนสิตกอีกอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ อันนี้คือบริเวณข้างหลังสวนนะคะพี่น้องเนาะ มีต้นดอกข้าวต้นดูต้นมะเขียบ สารพัดต้นพี่น้องเนาะเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะคะทุกท่านเนาะ ผักสะเดาเนี่ยโอ้ยบ่อึดบ่อยากเลยพี่น้องคุณนะ แห้งอึดแห้งอยากคันได้ซื้อเพิ่นกินแซ่บหลายพี่น้องผักกระเดาก็ได้ คุณนะนี่แต่ผักกระเดาธรรมชาติได้พี่น้องเนาะ อันนี้คือต้นบะเขียบเด้อพี่น้องจักหน่อยคุณยายก็ได้เก็บบักเขียบนะคะ คุณยายก็สิได้เก็บบักเขียบขายนะคะพี่น้องเนาะ จะเห็นตัวแง่บ่พี่น้อง เห็นบ่คะตัวแง่นะคะ แง่ได้นำพี่น้องเห็นบ่ ค่ะพี่น้อง ไปจ้ะ พาลงมาเบิ่งข้างหลังของคุณแม่อุ่นคุณแม่ทองนะคะ สองพี่น้องเด้อพี่น้อง สองพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นา มีลูกชายคนหนึ่งแล่นหน้าแล่นหลังว่าซั่นว่า คุณนะพี่น้องเขาได้หยอดใบเขียวเลยเด้อพี่น้องเนาะ ข้างใต้นี่ค่ะเดี๋ยวนะ เขาเขียวเต็มทุ่งเราหยอดนะคะพี่น้องเฮ็ดหน้าหยอดเอานะพี่น้องเนาะบ่ได้ดำนะคะ อันนี้คือ สวนน้อยหนาของคุณยายนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเสียหญ้าบักเขียบ ใส่ปุ๋ยพรวนดินนะพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินพอได้เก็บขายเนาะ สองเฒ่านะคะพี่น้องเฮ็ด พืชสวนครัวปลูกผักสวนครัวปลูกผักผสมผสานนะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้ เก็บขายนะพี่น้องเนาะ อันนี้หน้าคุณยายค่ะพี่น้อง คุณน่ะเขียวหมดเราหยอดเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้องปีนี้เราหยอดตั้งหัวปีนะคะ เขาเขียวเต็มทงแล้วพี่น้อง เนี่ยที่ก็หลายไร่อยู่พี่น้องเนาะ ก็สิบ่เป็นร้อยผมว่าอีแม่ว่า70หรือ100ไร่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีลูกชายเฮ็ดทวนๆอยู่ค่ะพี่น้อง มีลูกชายเดียวเนาะ สองพี่น้องอยู่ไร่อยู่สวนเนี่ยพี่น้องเนาะ น่ามาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ถ่ายความเป็นอยู่ของแม่อุ่นกับแม่ทองเนาะพี่น้องบ่ได้มาเป็นเดือนแล้วก็เลยแวะมาเบิ่งสองเฒ่าว่าความเป็นอยู่จังไหนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้น้ำพาลุย channel ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อวันหลังสิพาไปเบิ่งหยังแด่เนาะค่ะคลิปนี้หวัดดีค่ะทุกท่าน